สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ Kleens Pet Premium พาทัวร์ซีซั่น2 วันนี้นะคะพลอยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับความน่ารักของสัตว์เลี้ยงเหมือนเคย ซึ่งวันนี้เราจะบอกคำใบ้นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยมีความแบบมีเชื้อสายแมวป่า อะไรเอ่ยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนเนี่ยมาพบกับน้องแมวสายพันธุ์เบงกอลนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ฟาร์ม Silver Squad Bengal จะเป็นยังไงความน่ารักนั้นจะน่ารักมากแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ตามมาเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของ Silver Squad Bengal นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณวี รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อวีนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มแมวเบงกอล Silver Squad ค่ะ
เพาะพันธุ์น้องมานานยังคะ
ตอนนี้ก็เข้าปีที่4แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบมันมีจุดเริ่มต้นมายังไงคะถึงสนใจเป็นสายพันธุ์นี้ด้วย
จุดเริ่มต้นของที่ฟาร์มอะค่ะก็แรกเริ่มก็เริ่มมาจากว่าวีอะยังไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อนเลยแล้วตอนนั้นคือทำงานอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะแล้วก็มองหาสัตว์เลี้ยงที่จะเอาไปเลี้ยงเป็นเพื่อนแล้วก็
อืม
research ข้อมูลเปิด Google เลยก็คือหาว่าแบบเออเลี้ยงน้องอะไรดีตอนแรกจะเอาน้องหมาก็รู้สึกว่าเอออาจจะติดนิดนึงก็ลองไล่ไปเรื่อยๆก็ได้ยินว่าน้องแมวเงียบก็เลยลองไป search ดูว่าน้องแมวมีพันธุ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายก็คือมาจบที่เบงกอล
อืมค่ะ แล้วทำไมต้องเป็นสายพันธุ์เบงกอลด้วยอะ
เพราะว่าเบงกอลจากที่เหมือนกับอ่านรีวิวมานะคะก็คือพอจะทราบว่าเหมือนน้องมีลายเหมือนเสือเพราะส่วนตัวคือเป็นคนที่ชอบลายเสือดาวอยู่แล้วในระดับหนึ่งด้วยแล้วก็คือนิสัยเขาบอกว่าน้องแมวมีความเงียบแล้วก็ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายเวลาถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคือเขาบอกว่าเบงกอลจะมีนิสัยคล้ายๆกับน้องหมาซึ่งส่วนตัวก่อนหน้านี้คือเป็นคนรักหมาแล้วก็เลี้ยงน้องหมามาก่อนอยู่แล้วก็เลยว่าโอเคแล้วยิ่งขนสั้นด้วยดูแลง่ายเพราะฉะนั้นเบงกอลละกัน
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ แล้วทำไมถึงเพาะพันธุ์น้องอะคะทำเป็นฟาร์มทำไม
อ๋อ ใช่จุดเริ่มต้นของที่ฟาร์มอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าพอหลังจากเริ่มเลี้ยงตัวแรกไปแล้วเนาะก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเบงกอลดูมีเสน่ห์นะมี character ของตัวเองชัดเจนนะเลยลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเกี่ยวกับเรื่องของประวัติสายพันธุ์โครงสร้างลักษณะที่ได้มาตรฐานแล้วก็รวมถึงโรคพันธุกรรมด้วยเงี้ยวีก็หามาหมดเลยหลังจากนั้นพอเริ่มรู้ข้อมูลก็แบบว่าเออเราอยากเอาเหมือนกับจุดตรงเนี้ยแล้วก็แมวที่ได้มาตรฐานสายพันธุ์มีการตรวจโรคพันธุกรรมเงี้ยมาเผยแพร่เอามาให้คนไทยได้รับรู้แล้วก็มีโอกาสได้สัมผัสนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือมันมาจากความรักที่แบบคุณวีมี
ใช่เกิดจากความรักเกิดจาก passion ล้วนๆเลยค่ะ
อยากรู้ว่าลักษณะสายพันธุ์ที่แบบเนี่ยถูกต้องตามลักษณะของสายพันธุ์เบงกอลอย่างเงี้ยค่ะมันต้องเป็นยังไงขนาดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อ๋อถ้าตามมาตรฐานสายพันธุ์ของแมวเบงกอลสากลนะคะเขาก็จะมีการระบุไว้เนาะว่าเบงกอลจะเป็นแมวที่มีขนาดกลางไปถึงใหญ่ น้ำหนักก็จะคืออยู่ประมาณถ้าตัวผู้ก็คือประมาณ 6-8 โลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวเมียก็อาจจะมีเหมือนกับ3โลครึ่งถึง5โล ลักษณะโครงสร้างคือจะมีลักษณะที่คล้ายกับแมวดาว เพราะว่ามาตรฐานสายพันธุ์เขาจะมีกำหนดมาเลยว่าต้นกำเนิดของเบงกอลค่ะ
อืม ค่ะ
คือมาจากความต้องการพัฒนาแมวบ้านให้มีลักษณะใกล้เคียงกับแมวดาวหรือแมวป่ามากที่สุดแต่นิสัยยังเป็นแมวบ้านอยู่ ลักษณะหัวที่ค่อนข้างเล็กหน่อยไม่ใหญ่ถ้าเทียบกับลำตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โครงสร้างหูจะสั้นฐานกว้างปลายโค้งเราก็จะทำมุมองศาอยู่ประมาณ 10 กับ 2 นาฬิกาค่ะตาจะกลมโต
อืม
ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า nocturnal eyes ก็คือตาที่เหมือนกับสัตว์หากินกลางคืน แล้วก็จะเซตตัวอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำฐานจมูกจะกว้าง แล้วก็จะมีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างตรง กระบอกปากจะใหญ่แล้วก็ในส่วนของลำตัวค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะบอกว่าจะแน่นเต็มไปด้วย muscular ก็คือมีกล้าม แล้วก็ขาหลังจะสูงกว่าขาหน้าเพื่อที่จะเหมือน support การกระโดดสรีระของน้อง แล้วก็หางจะมีความหนาในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปถ้าเทียบกับ
อืม
ขนาดลำตัว
เห็นที่น้องน้องๆค่ะมีหลายสีมากแล้วแต่ละตัวค่ะลายทั้งขนแล้วก็สีลูกตาไม่เหมือนกันอย่างนี้
ถ้าเบงกอลตาม standard จริงๆอะค่ะจะมีค่อนข้างหลายสีเลย แต่ว่าถ้าในฟาร์มวีหลักๆก็คือจะเป็นสีน้ำตาล เป็นสี standard ของแมวเบงกอลเลยสีน้ำตาลซึ่งแมวเบงกอลสีน้ำตาลนะคะสามารถมีเฉดสีตั้งแต่น้ำตาลเข้ม
ค่ะ
น้ำตาลเทา โทนเย็นไปจนถึงน้ำตาลออกส้ม น้ำตาลแดง ซึ่งเป็นโทนร้อนก็คือได้เหมือนกัน ส่วนลูกตาสีลูกตาก็คือค่อนข้างจะหลากหลายในสีน้ำตาลก็คือมีได้ตั้งแต่สีเขียว
อืม
สีออกเขียวอมเหลือง ไปจนถึงสี copper สีน้ำตาลก็มีเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นสีแรกเนาะสีน้ำตาล
อืม อืม
สีที่ 2 ก็คือจะเป็นสี snow สี snow ตรงนี้ค่ะก็คือที่ฟาร์มจะแบ่งออกเป็น snow mink กับ snow lynx snow lynx ก็คือจะเป็นน้องสีขาว จะเป็นสีออกขาวสุดเลย แล้วก็ลายจะออกสีครีมๆหน่อย มีลักษณะพิเศษคือตาสีฟ้า
อ๋อ
คือแมวสี snow lynx เบงกอล snow lynx จะเป็นสีเดียวในแมวเบงกอลที่จะมีตาสีฟ้าค่ะ ส่วน snow mink ก็คือสีก็คือเหมือนกับเฉดจะเข้มขึ้นมาหน่อยเป็นสีครีม ตาก็คือสีจะออกบางตัวจะเป็นสี aqua ก็คือฟ้าอมเขียวได้ไปจนถึงเหมือนกับเขียวอมเหลืองก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็สีในฟาร์มอีกสีหนึ่งก็คือจะเป็นสี silver เป็นที่มาของชื่อฟาร์มด้วยค่ะว่า
ชื่อฟาร์ม
Silver Squad เพราะว่าโดยส่วนตัววีจะชอบสี silver มากๆเลยใช่
แล้วลูกตาน้องก็สี
ลูกตาน้องอะค่ะจะมีได้ตั้งแต่สีเขียวอมเหลืองไปจนถึงสีเขียวเลย ส่วนตัวสีก็คือจะออกเป็นโทนขาวดำเทาเป็นหลัก
อืม
ใช่
แล้วเรื่องลายอะคะมันมีแบบลายเฉพาะตายตัวไหมคะ
อ๋อถ้าลายของแมวเบงกอลค่ะตามมาตรฐานสายพันธุ์เลยคือเราจะแบ่งลายออกเป็น2ประเภทก็คือ
ค่ะ
spot tabby กับ marble spot tabby ก็คือจะเป็นเหมือนลายคล้ายๆลายจุดหรือลายเสือดาวหรือลายเสือจากัวหรืออาจจะมีใหญ่ไปจนถึงเหมือนเสือลายเมฆก็มีเหมือนกันค่ะอันนี้จะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเพราะว่าการพัฒนาลวดลายของแมวเบงกอลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความชอบความหลงใหลในลวดลายของ breeder เป็นหลักค่ะส่วน marble ก็คือจะเป็นลายอีกลักษณะหนึ่งเลยที่จะมีลักษณะคล้ายกับลายหินอ่อนจะไม่ได้มี pattern ที่ตายตัวแล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสีเดียวสีล้วนไปนะคะ
คุณวีคะเราเมื่อกี้พลอยได้มีโอกาสจับขนน้องเงี้ยค่ะความพิเศษของขนน้องมันแบบมันนุ่มกว่าแมวทั่วไปอันนี้มันยังไงอะคะ
ขนของแมวเบงกอลค่ะจะมีความค่อนข้างพิเศษในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าตามมาตรฐานนะคะเขาจะมีการระบุว่าขนของแมวเบงกอลจะมีลักษณะเหมือนกำมะหยี่ให้สัมผัสที่นุ่มอีกลักษณะหนึ่งที่แมวเบงกอลบางตัวจะมีก็คือเราจะเรียกว่า
อืม
glitter ก็คือเป็นขนที่เหมือนกับเมื่อสัมผัสกับแสงอะค่ะมันจะทำมุมแล้วคือมันจะเกิดเป็นเหมือน glitter เหมือนผงนางฟ้าค่ะโรยอยู่เต็มขนน้องเลยแต่จริงๆก็คือเป็นลักษณะขนของน้อง
อืม ค่ะ อ๋ออย่างเงี้ยค่ะนิสัยของน้องความแตกต่างจากแมวทั่วไปเป็นยังไงคะ
เบงกอลจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเป็นแมวalert เหมือนกับว่าเป็นแมวพลังงานเยอะจะชอบเล่นมีความ
อืม
active แล้วก็ชอบปีนอยู่ที่สูงชอบกระโดดชอบวิ่งเล่นแล้วก็ที่สำคัญคือแมวเบงกอลชอบเล่นน้ำด้วยค่ะ
อ๋อชอบเล่นน้
ใช่แต่ละตัวเขาจะมีเหมือน character มีนิสัยของตัวเองที่แบบว่าชัดเจนแยกกันออกไปแต่คือเบื้องต้นพื้นฐานนะคะก็คือจะเป็นแมวชอบเล่นชอบทำกิจกรรมชอบปีนชอบโดด โดดแล้ว
โอ้ my god ตอนนี้อยู่บนแอร์แล้ว โอ้ย เออหนูจะนอนตรงนั้น
โอเค
เรื่องการเลี้ยงแบบต้องอยู่อากาศแบบไหนหรืออะไร
อ๋อในการเลี้ยงดูแมวเบงกอลค่ะแมวเบงกอลค่อนข้างจะเลี้ยงดูง่ายในระดับหนึ่งเนื่องจากน้องเป็นแมวขนสั้นก็คือตอบโจทย์กับสภาพอากาศเมืองไทยได้ดีอยู่แล้วสามารถเลี้ยงในอากาศธรรมดาได้เลี้ยงในห้องแอร์ได้เหมือนกันรวมถึงเลี้ยงในห้องพัดลมก็ได้แต่วีจะแนะนำว่าบริเวณที่เลี้ยงน้องอะค่ะควรจะมีอากาศถ่ายเทเนาะโปร่งโล่งสบายก็คือเหมือนกับทำให้อากาศมัน
อืม
flow air flow ได้ดีก็โอเคค่ะ
น้องมีโรคประจำสายพันธุ์ไหมคะ
ในสายพันธุ์แมวเบงกอลค่ะหลักๆเลยเราจะมี3โรคพันธุกรรมที่เหมือนกับว่าเป็น warning ที่ทุกคนคนที่เป็น breeder ค่ะควรจะ aware ตรงนี้เอาไว้ก็คือเรื่องแรกจะเป็นโรค PRAB ซึ่งเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะภาษาไทยก็คือจะเป็นโรคเกี่ยวกับจอประสาทตาเสื่อมในน้องแมวเบงกอลก็คือตรงนี้จะมีความที่ถ้าน้องแมวที่เป็นโรคนี้อาจจะแสดงอาการตอนเด็กๆเลยก็ได้หรือว่าโตไปเริ่มมีอาการคือเหมือนกับตาจะเริ่มพร่าเริ่มมองไม่เห็นแล้วก็จะนำไปสู่การตาบอดในที่สุดแล้วก็โรคที่2ก็คือจะเป็น
อืม
PKDF ถ้าภาษาไทยคือจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดจางซึ่งก็อันตรายถึงตายได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็โรคที่3จะเป็นโรค HCM เกี่ยวกับหัวใจก็คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจโต ตรงนี้ปัจจุบันก็คือ2โรคแรกอะค่ะ PRAB กับ PKDF อะเราสามารถที่จะใช้วิทยาการทางวิทยาศาสตร์อะตรวจเจอตรวจยีนได้แล้วว่าแมวตัวนี้มีโรคไหมแมวตัวนี้
ค่ะ
carry หรือเปล่า ซึ่งมันส่งผลต่อการที่เราจะ plan ในการ breed แมวหรือผสมแมวรุ่นต่อๆไปเพื่อป้องกันไม่ให้มีแมวที่เป็นโรคตรงนี้มันป้องกันได้ค่ะแต่ว่าโรค
อืม อืม
HCM หรือกล้ามเนื้อหัวใจโตตรงนี้ค่ะ ปัจจุบันยังตรวจไม่ได้ ไม่สามารถตรวจได้ว่าแมวตัวนี้มียีนที่เป็นหรือเปล่า
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ในฐานะ breeder ค่ะ ก็คือในทุกๆปีเราจะพาน้องแมวของที่ฟาร์มอะค่ะ ไปตรวจกับคุณหมอที่เป็นเชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ ก็คือให้คุณหมอทำเอ็กโคตรวจวัดกล้ามเนื้อขนาดความหนาของผนังหัวใจ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะเหมือนกับว่าส่งต่อแมวที่สุขภาพดี
อืม
แล้วก็ไม่มีโรคนะคะ ให้กับเจ้าของได้ดูแลน้องด้วยอ๋อ
อย่างนี้เรื่องอาหารก็คือมันจะแตกต่างกับแมวทั่วไปไหมคะคุณวี
ของแมวเบงกอลค่ะ โดยปกติก็คือสามารถทานอาหารแมวได้ปกติเลยนะคะอาหารแมวทั่วไปได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าวีอาจจะแนะนำนิดนึงว่าเนื่องจากน้องอะค่ะมีความเป็นแมว active พลังงานเยอะชอบเล่นชอบออกกำลังกายเหมือนกับคนที่ชอบออกกำลังกายอะค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นร่างกายของน้องอาจจะต้องการโปรตีนเสริมเข้าไปสักนิดนึง
โปรตีน
เจ้าของอาจจะให้เป็นอาหารเม็ดปกติสูตรทั่วไปได้เลย แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเป็นเนื้อหรือโปรตีนอะไรเสริมเข้าไปต่างหากก็ได้ หรือว่าปัจจุบันนี้ค่ะมันจะมีอาหารเม็ดหรืออาหารเปียกที่เหมือนกับว่าเป็นสูตรที่โปรตีนสูงขึ้นมาหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอาหารประเภทหนึ่งที่คนเลี้ยงแมวเบงกอลยอมรับกันก็คือการให้บาฟ
ค่ะ อ๋อ
ให้บาฟก็คือให้เป็นอาหารสด
สดแบบเนื้อ
ของที่ฟาร์มอะค่ะจะมีแค่เฉพาะน้องบางตัวที่ทานบาฟแต่ส่วนใหญ่จะทานอาหารเม็ดเพราะว่าง่ายต่อการดูแลน้องแล้วก็รวมไปถึงว่าอย่างลูกแมวที่เจ้าของจะรับไปดูแลต่ออย่างเงี้ยค่ะก็คือการให้บาฟบางคนอาจจะไม่สะดวกทางฟาร์มก็คือจะปรับเป็นอาหารเม็ดให้ก่อนอนาคตต่อไปถ้าเจ้าของอยากจะให้เป็นบาฟเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถปรับได้ไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ความนิยมของในประเทศไทยอะค่ะสายพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าพูดกันตามตรงคือยังเป็นสายพันธุ์แมวที่ค่อนข้างจะใหม่มาก มีอายุสายพันธุ์อยู่ประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมานี้เองค่ะที่มีการพัฒนาขึ้นมาเนาะแล้วเป็นที่ยอมรับในเมืองไทยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักว่าอุ๊ยนี่คือแมวเบงกอลเหรอหรือว่าแบบเอ้ยทำไมแมวลายเหมือนเสือเลยอันนี้สายพันธุ์อะไรแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าด้วยทางสื่อโซเชียลมีเดียหรือข้อมูลข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับแมวเบงกอลมันเริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ อืมอืม อืมคนแบบนิสัยแบบไหนถึงจะเหมาะกับสายพันธุ์เบงกอลค่ะ
ถ้าในส่วนตัวของวีนะคะคือเบงกอลเหมาะได้กับคนแทบจะทุกลักษณะเลยค่ะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีเวลาให้น้องนิดนึงอย่างน้อยก็คือมีเวลาเล่นกับเขาอาจจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นเพราะส่วนใหญ่ช่วงกลางวันคือแมวจะนอนหรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยพาออกไปทำกิจกรรมพาใส่สายจูงแล้วก็เหมือนกับพาน้องเดินก็ได้เพราะแมวเบงกอลเป็นแมวที่ค่อนข้างฉลาดมากค่ะเหมือนกับว่าถ้าคนที่ชอบน้องหมาอยู่แล้วถ้าได้มารู้จักแมวเบงกอลอาจจะหลงรักด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าสามารถสอนได้ทำทริคได้แล้วก็คือมีลักษณะนิสัยท่าทางอะไรคล้ายๆน้องหมาด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม จุดเด่นของ ฟาร์มคุณวีอะค่ะมีอะไรบ้างคะ
เราจะโฟกัสที่เรื่องสุขภาพ เราให้ความสำคัญกับสุขภาพน้องแมวมาก่อนเลย ก็คืออย่างโรคพันธุกรรมเราเป็นฟาร์มแรกๆในประเทศไทยเลยที่เราพาน้องไปตรวจ คือพ่อแม่พันธุ์ทุกตัวของที่ฟาร์มเราผ่านการสกรีนคัดกรองโรคพันธุกรรมหมดเลย เจ้าของน้องสามารถมั่นใจได้ว่าจะไม่มีการที่เหมือนกับเอาน้องไปเลี้ยงแล้วอยู่ๆทำไมน้องป่วยเป็นโรคพันธุกรรมอะไรที่เหมือนกับสุดท้ายรักษาไม่ได้ทั้งๆที่เราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อีกอันนึงคือเราเชี่ยวชาญในการ breed แมวสี silver แล้วก็แมวที่มีลักษณะ wide look ก็คือลักษณะที่หูสั้นตาโตโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับแมวดาวหรือแมวป่าก็คือที่ฟาร์มเราโฟกัสตรงนี้มากเลยค่ะ
อืม แล้วเรื่องการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพจิตของน้องเนี่ยค่ะทางฟาร์มแบบดูแลน้องยังไงบ้างแบบปล่อยเดินพาไปออกกำลังกาย
อ๋อ ใช่ค่ะของที่ฟาร์มคือเราจะไม่มีกรงเลยค่ะจะไม่เลี้ยงน้องแบบขังกรงเลยเราต้องการเลี้ยงให้น้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเป็นบ้านมีความเป็นครอบครัวให้น้องรู้สึกว่าน้องอยู่กับเราคือน้องเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเราอีกคนหนึ่ง
อืม อืม อยากรู้ค่าสินสอดของทางฟาร์มเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ค่ะของที่ฟาร์มอะค่ะต้องอธิบายก่อนว่าของที่ฟาร์มเราอะเราจะใช้เกณฑ์ในการจำหน่ายน้องแมวเหมือนกับฟาร์มในยุโรปหรือในอเมริกาส่วนใหญ่ที่ได้มาตรฐานเขาจะแบ่งเกณฑ์น้องแมวออกเป็นว่าเป็นแมวสำหรับเลี้ยงเล่นหรือเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะกับแมวสำหรับไปเพาะพันธุ์ต่อแล้วในเกณฑ์สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงในตรงนี้ของเวียค่ะก็คือจะมีเงื่อนไขว่าน้องแมวต้องทำหมันก็คือ option ก็คือฟาร์มจะเป็นคนรับผิดชอบทำหมันให้น้องฝังไมโครชิปตรวจสุขภาพตรวจเลือดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วถึงจะส่งมอบน้องให้เจ้าของค่ะราคาสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
38,000ใช่
38,000
ใช่ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับเพาะพันธุ์นะคะราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่100,000ถ้าเป็นสำหรับเพาะพันธุ์นะคะเราก็จะดูจุดประสงค์ก่อนเนาะว่าคุณต้องการเอาน้องไปเพาะพันธุ์ใช่ไหมงั้นโอเคเราจะมีเงื่อนไขคือคุณต้องเป็นฟาร์มแมวจดทะเบียนนะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เหมือนกับว่าเกิดการผสมมั่วหรือว่าไปผสมอะไรไม่รู้ไม่มีการ tracking หรือ
อืม อืม อื
track อะไรไม่ได้อย่างนี้นะคะคือทั้งหมดตรงนี้วีมองว่าใช้นโยบายแบบนี้ในการที่จะจำหน่ายน้องค่ะวีทำเพื่อตัวน้องแมวเองด้วย
ม โอ้ยน่ารักมาก
ช่วง Kleens Pet Premium Education
การทำหมันของน้องแมวที่ฟาร์มอะค่ะเราจะมีเกณฑ์การทำหมันน้องแมวในช่วงอายุ 4 เดือนเป็นต้นไปเราจะปฏิบัติตามเกณฑ์ของโรงพยาบาลเนาะก็คือน้องแมวต้องมีอายุครบ 4 เดือนแล้วก็น้ำหนัก 2 โล มีการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจสุขภาพโดยรวมทั่วไปก็คือปกติคุณหมอก็จะผ่าให้ได้โดยของแมวเบงกอลค่ะความพิเศษมันจะอยู่ตรงที่ว่าเนื่องจากว่าน้องอ่ะมีลักษณะตัวโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ทำให้น้องแมวเบงกอลที่อายุ 4 เดือนนะคะมีขนาดใกล้เคียงกับแมวบ้านที่โตเต็มวัยแล้วทำให้ขนาดตัวของน้องอ่ะไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องของน้ำหนักหรือเกณฑ์น้ำหนักตรงนี้สามารถที่จะทำหมันได้เลยไม่อันตรายค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆมี2ที่ใช่ไหมคะอย่างไอตอนนี้เราอยู่กันที่กัลปพฤกษ์ไม่ได้เพาะที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะฟาร์ม Silver Squad อะค่ะคือก่อนหน้านี้แรกเริ่มเดิมทีเลยอะค่ะจะมีอยู่ที่บ้านที่กาลปพฤกษ์จากที่วีทำฟาร์มมาได้ประมาณ1ปี2ปีก็คือจำนวนสมาชิกแมวก็เพิ่มขึ้นแล้วคือพื้นที่ในการใช้สำหรับน้องแมว1ตัวโดยเฉพาะตัวผู้ก็เพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นวีเลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราไปสร้างบ้านแมวให้น้องใหม่ดีกว่าอีกหลังนึงเลยก็คือ
เพิ่มขึ้น ค่ะ โอ้โห
move ไปอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งเป็นเหมือนกับบ้านเกิดอยู่แล้วด้วยแมวหลักๆที่เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่พันธุ์ก็คือจะอยู่ที่สุรินทร์เลย
อืม อยากให้คุณวีฝากฟาร์มนิดนึงค่ะ
ถ้าเกิดว่าสำหรับลูกค้าหรือใครท่านไหนที่สนใจแมวเบงกอลนะคะสามารถติดต่อฟาร์มแมวเบงกอล Silver Squad ได้เลยค่ะเราพร้อมที่จะดูแลทุกคนที่สนใจน้องแมวค่ะสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะคะรวมถึง Instagram แล้วก็ทางหน้าเว็บของที่ฟาร์มก็ได้ค่ะ
ใครสนใจก็คือสามารถติดต่อคุณวีได้เลยค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณวีมากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเช่นกันนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะพาไปดูความน่ารักของน้องๆตัวไหนสายพันธุ์ไหนฟาร์มไหนก็รอติดตามที่ Kleens Pet Premium พาทัวร์ได้เลยจ้าไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเบงก้า น้องไม่จอย